เนาะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เพิ่นก็สิพา มาเบิ่งแม่สับหน่อไม้จ้า เอาสับไปเฮ็ดหยังกินแม่
มันไม่สม
ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มโอ้หลายหลายค่ะเริ่ม
มันงามมันหลายคนมันเลย
เริ่มแก่แล้ว มีแต่หน่องามๆ อ่ะ แหนงน้อยก็หลายหลาย
แหนงมันกัน
อืม สับจำๆมันจั่งบ่ขึ้นโคน โอ้เฮ็ดอันนี้ได้หลายเติบเดะนี่ มดแดงน้ำนอมันก็หลายหลายน้ำนอหน่อไม้ โอ้ยหน่อขาวพุ่น หน่องามค่ะงามแน่ พุ่นน่ะทางนั้นก็อ่อนอยู่เดะเนาะแม่เนาะ
อ่อนอ่อนอยู่หังเอาไว้
เออ
มันเป็นนี่มันโอ้ยนี่มันไงแท้ เสียมสิเขาบ่ล่ะ
เอาเสียมมาแม่ มีแต่หน่ออวบๆ บ่พออาทิตย์นี่เนาะนี่แม่เนาะได้อั่นมาสับใหม่นี่
บ่แล้ว
คราวเดียวก็เกิด ฝนตกใส่มื้อวานนี่ล่ะจ้าโอ้ยอย่างงามเลย อื้อมีแต่หน่อใหญ่ๆ นะ ไอ้เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่โอ้สุดยอดเลย
ที่ได้เลย
เออ หน่อใหญ่คัก เอ้ยพุ่นน่ะส่ำขาส่ำขาเจ้าเลยแม่ ใหญ่ใหญ่หลายก็ได้
ไงค่ะ หมดกระไร
เอาแกงก็แซ่บเด้หน่อไม้อันนี้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มนี่แม่นแซ่บคักนี่ มันสิได้หลายขวดอยู่ติ
หลายหลายพูด
มดแดงน้อยมันหลายหลายจ้านี่มดแดงน้อยหลาย อ่ะ
จะบอกเขาเขา ก้อนหน่อยนึงไหม พุ่น หน้าขาว
มีแต่หน่องามๆ
หลายคัก เอาไว้นี่มูนี่ ถ้ามันเกิดอีก
พอแล้วแม่นบ่แม่
พอแล้วหลายแล้ว
พอจักหน่อ
สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดนอกพุ่นน่ะ
แปดหน่อพู้นเหลืออยู่นี่ก็บักหลายเนี่ยจะบ่เอาไว้ถ้ามันใหญ่อีก
อ่อนหน่อย มันสับบัวอ่อนดีอยู่ตัวนี้
อืม บ่เอากาบอ่อนไปนำบ่
บัว
สิสับแล้วจ้าบัดนี้ สองหน่อนี่เฮาไว้แต่เฮ็ดอัน
มก
หมก ไว้ถ้ามีหมก
น้ำไม้สมกัน แต่ว่าจะแกงเพื่อนปีใหม่ลูกมา
ปีใหม่ก็บ่เน่าบ่เสีย
บ่แต่ลูกมาจะค่อยแกง
ก็มีแต่หน่อใหญ่ๆ
มีกับเขาที่ดีมีก็ได้
แต่กี้แม่นเอาใส่ไหเนาะ ใส่ไหไว้
แถวโบราณใส่ให้
อันเออเฒ่าโบราณเพิ่นใส่ไหไว้ แม่นสมัยนี้ใส่ขวดน้ำขวดน้อยๆแกงเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่งก็
เอาแต่พอกินหมด
อือเฮ็ดแต่พอกินแล้วก็แล้ว
แถวโบราณเฮ็ดมันถือมือแล้วมันดำ
อืม เส้นงามๆ
ยำไปแช่น้ำ สองคืนแล้วก็ ออกมาใส่เกลือ มันก็ อ่อนบุรัวมันก็ สองคืนมันก็กินได้แล้ว ไม่ได้เฮ็ดยากหรอกเนาะไม่สม เฮ็ดง่ายคิดว่า ถ้าผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เปลี่ยนเอาอีหลี
อืมคันเฮ็ดบ่เป็นก็เน่าเลยแม่นบ่
เน่าอีหลีแล้ว เกลือใส่หน่อย มันเน่า เกลือใส่พอดีเราแกะเบิ่งเราแกะเบิ่งแปลว่า พอแกะลิ้นนี่ กะว่าแกะลิ้นน่ะพอดีเลย คันเราอั่นใส่เกลือนั่นหลายนั่นมันสิเค็มมันสินานเป็น
อืม
แต่กะว่าเรา คั้นคั้นแล้วเอามือเรามาแตะลิ้นเราเบิ่ง แตะลิ้นเราแล้วมันแกดแกดปลายลิ้นเรานั่นแปลว่ามันใช้ได้
ต้องซิมเบิ่งนำหน่อยหนึ่งแม่นบ่
เฮ็ดหน่อไม้ส้ม ซิมซิมเบิ่ง
ก่อนก่อนเราสิอั่นเอาไปใส่ยัดขวดนะ
เออเราเอาเอามือเรานี่แตะ
อืม
แตะกันกับหน่อไม้น่ะเราก็ไป
เป็นสูตรของแม่เด้อจ้ะนี่
แตะปลายลิ้นแตะปั๊บแล้วมันก็แกดโลด
อืม เฮ็ดแล้วเราก็ซิมเบิ่งหน่อยหนึ่งก่อนเราสิยัดขวดลงไป
เอามือเราแตะปั๊บโลด มันก็ พอดี เกลือใส่ไหสมัยโบราณมันบ่ได้กินง่าย สมัยนี้เขาฉลาดแล้วเขาเฮ็ดสองคืนเขาได้กินแล้ว
เฮ็ดแบบสูตรเร่งด่วน
เออสมัยโบราณน่ะเป็นปีเป็นปียังกินบ่ได้เลยค่ะตะหื้นตะขมอยู่หั่น
สองคืนได้กินเลย อืม
สมัยโบราณ อันสมัยนี้มันสองคืนน่ะกินแกงได้แล้วซุปได้แล้ว
อืม อันนี้ก็เตรียมกะละมังไว้จ้ะนี่สีฟ้าๆเตรียมกะละมังใส่น้ำไว้ไว้ถ้าแช่แช่แค่สองคืนพอมันก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะลำบางคนมันก็แช่แค่คืนหนึ่งบางคนก็แช่สองคืนสามคืนก็แล้วแต่เนาะมันก็
คืนหนึ่งกินคืนหนึ่งกินบ่ได้
อืม อันนี้สูตรเฮานี่สิแช่สองคืนสิบ่แช่คืนเดียว
คืนหนึ่งมันกินบ่ได้ดอกมันน้ำหื้นมันยังบ่ออกเลย
มันหื้นมันบ่
มันหื้นแต่ว่ามันบ่ขมดอกมันหื้น
อืมมันหื้น
น้ำหื้นมันบ่ออกคันเราเฮ็ดสองคืนนี่น้ำหื้นออกเรามาซิมเบิ่งนี่
อืม
กินได้เสยแล้ว
สูตรนี้สิบ่ดำเนาะแม่บ่ดำ
บ่ดำดอก
บ่ดำแล้วก็กินได้เร็ว
เฮ็ดมื้อ
หลังจากอันที่เราแช่น้ำอันนี้สองคืนแล้วแล้วก็
นับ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 แต่มื้อนี้เด้คืนหนึ่งอ่ะมื้ออื่นก็สอง
เออมื้อนี้คืนหนึ่งมื้ออื่นอีกสอง
ก็แปลว่าตื่นยามมื้อเช้าก็กรอกได้แล้ว
แล้วก็กรอกได้ กรอกแล้ววันนี้เก็บได้อยู่โดนบ่
โดนเป็นปีพู้นน่ะกินบ่หมดง่ายดอกมันบ่เป็นมันบ่บูดดอกเราใส่ขวดไว้ว่าแต่เราเฮ็ดพอเกลือเฮ็ดให้มันได้พอเกลือใส่สูตรนั่นล่ะใส่สูตรกะว่าลิ้นเราแตะลิ้นมันแก๊ดลิ้นเค็มแก๊ดลิ้นนั่นเออได้โลดบ่มีบูด
ชิมเบิ่งก่อน
บ่มีเน่า
แจดนี่ภาษาอีสานเด้อแจดลิ้น
แก๊ดแปลว่ามันเค็ม
<laughs> เค็มนิดๆนะ
เออเค็มนิดนิดแก๊ดลิ้นน่ะปลายลิ้นเอาปลายลิ้นเราแตะ
ไป <clears throat> เออ
บ่เอา
เพิ่นเข้ามาฟังมันก็จะว่าแม่นหยังเนาะแจดลิ้นแจดลิ้นเนาะนะบ่รู้จักเดะ
บ่แม่นบ่แม่นว่าเอาปลายลิ้นแจะหม้อหน่อไม้ส้มแต่เอามือนี่แจะปลายลิ้นมือเรานี่ล่ะแช่น้ำยามนั้นก็แช่น้ำแช่น้ำได้สองคืนได้สองคืนเราก็ไปใส่เกลือใส่เกลือแล้ว
อืม อันนี้น้ำบ่ได้ใส่เกลือบ่แม่
บ่บ่ได้ใส่เกลือแช่น้ำซื่อซื่อ
โอ้ อันนี้สูตรแม่นี่สิเป็นแช่น้ำซื่อๆเด้อจ้าแช่น้ำเปล่าน้ำกินของเรานี่ล่ะปกติแช่ไว้สองคืนพอ
แช่ไว้สองคืน
อืม
ถ้าถ้าสองคืนมันก็ขึ้นฟอดขึ้นฟอดเต
อ๋อมันสิขึ้นฟองแม่นบ่แม่อืม
็มฟองขึ้นฟองเต็มมัน
นี่ล่ะค่ะก็เป็นขั้นตอนการดองหน่อไม้ของ อี พี แรกของแม่เนาะจ้าเพิ่นเอามาให้เบิ่งสูตรนี้สามารถอ่าแบบว่าดองได้สองคืนแล้วก็กรอกแล้วก็กินได้เลยประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะแม่เนาะ
เก็บไว้ได้โดนได้โดน โอ้ย
ประมาณเท่าใดจักมื้อกินได้
กรอกปั๊บสองมื้อมื้อสองมื้อกินได้
อ๋อกรอกใส่ขวดแล้วสองมื้อกินได้แม่นบ่
เออ กรอกแล้วก็กินสองมื้อกินได้เออ
แช่ไว้แบบนี้ก็เสร็จเลยติแม่
เสร็จแล้วบัดนี้พูดว่าว่าสองคืนน่ะเราก็เอาเกลือมาใส่
อ๋อ อ๋อ
เอาเกลือมาใส่เอาออกจากน้ำจั่งซี้เนี่ยเอาออกจากน้ำจั่งซี้บัดนี้ก็เอามาคั้นใส่เกลือคั้นใส่เกลือแล้วเราก็มาแตะใส่ปาก
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้ก็เป็นสูตรอันแช่หน่อไม้ส้มของแม่เนาะจ้าหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองของแม่สูตรไผสูตรมันเด้อจ้าสูตรนี้ก็แซ่บแซ่บค่ะเฮียนเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ
เออสูตรแช่เท่านั้น
เอฟ ซี ทุกท่านที่ให้กำลังใจครอบครัวเฮาเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า